ห้ามกดข้ามนะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้กำลังไวรัลนะฮะ
เอ้าถึงแล้วเหรอวะ
ยังเลยดิ หิว แวะเซเว่นเอาอะไรปะ
เฮ้ยนั่นมันพี่โตป่ะ
เฮ้ยบังโต
โตไหนวะ
พี่โตบังโตอ่ะบังโตเนื้อแท้
บังโตซิลลี่ฟู
มึงฝัน มึงฝันปะเนี่ย
โอ้เอากูตื่นเลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงไม่เห็นเหรอน่ะเข้าเซเว่นไปแล้ว
ไม่เห็นวะ มือดิ
เออ
สวัสดีครับเชิญครับ
น้องๆเห็นบังโตที่เข้ามาในเซเว่นป่ะ
อยู่ที่เชลฟ์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยตอนนี้เขาเป็นบังโตเนื้อแท้แล้วทุกคน
น้อง หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
ทำไมต้องหล่อด้วย
เห็นบังโตบางนี้ป่ะอยู่ที่เชลครับหน้าเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ใช่ใช่ป่ะ เชลอะไร
มายังไง
เชลแซนด์วิช โอ้ยใครอีกวะเนี่ย
เฮ้ย
บังโต
ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นไหมโอ้ my god โอ้โหไอดอลจริงๆนะฮะ บังโตเนื้อแท้อร่อยมาก
สวัสดีครับบังโต
เอา
อุ้ย ไม่ใช่ แล้วของแท้อยู่ไหนอะ
ของแท้ อยู่ที่เชล
ตัวจริงอยู่นี่
เฮ้ย ตัวจริงปะเนี่ย
พูดได้เปล่าอะ
ใหม่ เนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสต์แซนด์วิช
เฮ้ยเนื้อแท้เข้าเซเว่นเหรอ
เฮ้ย
ใช่ เนื้อแท้เข้าเซเว่น
ต้องลองกันทุกคนโอ้ my god
หาไม่ยากเลยทุกคนเพราะว่าแพ็กเกจสีดูโดดเด่นมากนะฮะไม่เหมือนซองอื่นๆเลยแต่กลัวใจอย่างเดียวว่าของจะหมดก่อนนะสิทุกคนต้องอย่ารอช้านะจ๊ะ
เดี๋ยว แซนด์วิชจะอร่อยเนี่ยต้องเอาไปอบ
อ๋อ
น้องออกให้หน่อย
น้องทำได้ทุกอย่างจริงนะฮะ
สินค้าจากเซเว่นเดลิเวอรี่ได้แล้วครับ
มีออม member ไหมจ๊ะของจริงต้องถาม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ของเรา
ขอบคุณครับ โอ้หอมนะเนี่ยหอมนะเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
วันนี้เนื้อแท้เข้าเซเว่นแล้ว
อ้าว
เนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสต์แซนด์วิช
เฮ้ย
ที่เซเว่นใกล้บ้านคุณ
ต้องจัดแล้วทุกคน
กินให้ดูก็ได้ทุกคน
รีวิวให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะบังโตให้เนื้อคำโตเริ่มเลยทุกคนคือกัดกินไปเนี่ยคือเนื้อละมุนลิ้นมีชีสแล้วก็มีซอสแจ่วด้วยนะฮะมันฟินมันอิ่มนะฮะแทนมื้อข้าวได้เลยทุกคนโอ้ my
โอ้แซนด์วิชยังอร่อยขนาดนี้กินที่ร้านเนื้อแท้จะขนาดไหนอะ
เออ
ไปกันต่อ
เฮ้ยขออีกนิดนึง พูดสโลแกนหน่อย
บัง
นัวแท้
บัง
แซ่บใหม่
บัง
ใกล้บ้าน
บอกว่าบังอะไรบังอะบังกล้องผม
ไปนั่งอะไรของเขาวะเนี่ย
บางจริงนะฮะ
นั่นเลยดิตกใจเลยใจมีอาการเลยไปนั่งข้างหลังด้วยเดี๋ยวก็ดังอีกเป็นไวรัลอีกแชร์กันทั่วโซเชียลเลย
เออ โอ้ไม่